ไม่
ตรวจไว้ก่อนไงเดี๋ยวเผื่อจะได้แก้ไขท่านไง
ที่มีสองสี
เราได้ตรวจ
มะเร็งปากมดลูกหนึ่งเรื่องระวัง พี่ผู้หญิงเนี่ยระวังนะ
ต่อไป
ดูเดี๋ยวต้องท่านยกสี่ลงมาก่อนว่ามีจุดไหน หัวใจโต ระบบหัวใจโตจำไว้นะผมจะลืมแล้วนะผมสื่ออะไรได้ผมก็ลืมนะ ผมเด็กองค์ปฐมท่านบอกผมก็ลืม ตาขวาไม่ดีจะเป็นต้อเนื้อต้องระวัง ไม่มีอะไรแล้วนี่ต้องมีแค่เนี้ย
อาจารย์ก็ช่วยให้หายเลย
เอา ช่วยได้เต็มที่ มาเรื่อยๆก็จะคล้องให้เรื่อยๆเอาพลังมาเรื่อยๆว่า
อาจารย์ เสมหะกับเสลดเนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะ เป็นมาตลอด
กินได้ไม่ทานกับแตงกวาได้ทุกคน น้ำมือมด ได้หมดเอาขออนุญาตลงไปเวียดทานด้วยนะ
แล้วแม่แต่ว่าขมิ้นชันแล้วก็กินแตงกวาสดอย่างเงี้ยกินคู่กันใช่ไหม
ใช่แตงกวามัน
เรากินขมิ้นปกติแล้วแตงกวาเรากินตอนอื่น
สมเด็จองค์ปฐมท่านบอกว่าแตงกวามันเป็นยาเหมือนกัน ถ้าแตงร้านไม่ใช่
แตงกวาเล็ก
นี่ผมต้องสื่อจากท่านองค์เดียวนะท่านบอกผมนะ
ยิ่งช่วงไหนก็ได้ใช่ไหม
ว่ากินได้เรื่อยๆมีการแตงกวากินได้เรื่อย
ขมิ้นชันกับแตงกวากินคู่กันนะ
ไม่
เอา
เอา นะ
เอายัง
รวยเอารวยให้เราก็กวยช่วยด้วยเอาเราก็กวยช่วยไป
ไม่เดี๋ยวจะเข้าเถอะ
นี้ พุ่มมาจากเทวาพิรภาวุตุเมมหาพุทโธมหาลโภตุเมพิติภาวุตุพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยละโพนยังวิสาวสิวสาวิระอิทิโยพุทธสัพพเนียมะพุทธสัพสองหกสัพกิจจามิเพ่งเพ่งพาพาลือพุทธังมัจจิตธรรมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศติพุทธังมัจจิตธรรมังมัจใจโลกภัยทั้งหลายวินาศสันติคัตติสิคัตติสิกิงกรนังคัตติสิอังพิตังชานามิชานามิสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทยะสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทยะสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทยะเอ้าจดไว้นู่นคาถาจักรพรรดิสมเด็จองค์ปฐมอ่ะ เอาไปท่องกันเอง นะคาถาอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทำให้ร่ำรวยนู่นไปถ่ายรูปเอาเองนู่น
ค่ะ
แล้ว